แนวทางการเปลี่ยนเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ EDC ที่ครบกำหนดชำระค่าบริการรายปีในเดือนธันวาคม 2567 เป็นแอปพลิเคชันถุงเงิน กรณีร้านค้าประสงค์จะเปลี่ยนเครื่อง EDC เป็นแอปพลิเคชันถุงเงิน 1. ตรวจสอบเครื่อง EDC ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ เปิดเครื่องแล้วหน้าจอสามารถแสดงสัญลักษณ์ธนาคารกรุงไทย พร้อมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ครบถ้วน ประกอบด้วย 1. อะแดปเตอร์ตัวแปลงไฟ 2. สายเสียบปลั๊กไฟ 3. ฝาปิดด้านหลังเครื่อง 4. แบตเตอรี่ 5. ซิม 2. นำเครื่อง EDC และอุปกรณ์ส่งคืนที่สำนักงานคลังจังหวัดหรือกรมบัญชีกลางให้ดำเนินการได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 10 มกราคม 2568 หากไม่ดำเนินการภายในเวลาที่กำหนดธนาคารกรุงไทย จะทำการระงับสัญญาณตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2568 เป็นต้นไป 3. ร้านค้าต้องสมัครและติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินกับธนาคารกรุงไทยพร้อมใช้งาน กรณีร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินประเภท QR รับเงินหรือที่เข้าร่วมโครงการรัฐอื่น ๆ แล้ว สามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องลงสมัครและติดตั้งใหม่ กรณีร้านค้าไม่มีแอปพลิเคชันถุงเงินสามารถสมัครเป็นร้านค้าถุงเงิน ผ่านเว็บไซต์ www.ถุงเงินกรุงไทย.com หรือติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทย เพื่อสมัครเป็นร้านค้าถุงเงินพร้อมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถุงเงินในโทรศัพท์มือถือ 4. เอกสารประกอบคำร้องเปลี่ยนระบบรับชำระสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากเครื่อง EDC เป็นแอปถุงเงินที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดหรือกรมการค้าภายในโดยมีเอกสารดังต่อไปนี้ 1. สำเนาแบบฟอร์มคืนเครื่อง EDC จากสำนักงานคลังหรือกรมบัญชีกลาง 2. สำเนาทะเบียนพาณิชย์หรือหนังสือรับรองนิติบุคคล อายุไม่เกิน 6 เดือน สำหรับร้านค้าประชารัฐมีเอกสารดังนี้หนังสือจัดตั้งและรายงานการประชุมที่มีมติการเปลี่ยนระบบรับชำระเงินเป็นแอปพลิเคชันถุงเงิน 3. สำเนาสมุดบัญชีกรุงไทย หน้าแรก 4. รูปถ่ายหน้าร้านและภายในร้านอย่างละ1รูป 5. แผนที่ตั้งร้านค้า วาดโดยสังเขป 6. รูปหน้าจอแอปถุงเงิน ลงทะเบียนและพร้อมใช้งาน กรณีร้านค้าไม่ประสงค์ใช้เครื่อง EDC ยกเลิกร้านค้า 1. ตรวจสอบเครื่อง EDC ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ เปิดเครื่องแล้วหน้าจอสามารถแสดงสัญลักษณ์ธนาคารกรุงไทย พร้อมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ครบถ้วน ประกอบด้วย 1. อะแดปเตอร์ตัวแปลงไฟ 2. สายเสียบปลั๊กไฟ 3. ฝาปิดด้านหลังเครื่อง 4. แบตเตอรี่ 5. ซิม 2. นำเครื่อง EDC และอุปกรณ์ส่งคืนที่สำนักงานคลังจังหวัดหรือกรมบัญชีกลาง พร้อมหนังสือแจ้งการเปลี่ยนเครื่อง EDC ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป 3. ให้แจ้งยกเลิกเพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลร้านค้าให้เป็นปัจจุบัน ดังนี้ 3.1 กรณีร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และร้านค้าประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้แจ้งยกเลิกกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดหรือกรมการค้าภายใน 3.2 กรณีร้านค้าก๊าซหุงต้มให้แจ้งยกเลิกกับสำนักงานพลังงานจังหวัดหรือกรมธุรกิจพลังงาน สามารถเข้าไปดาวน์โหลดข้อมูล คู่มือสมัครแอปพลิเคชันถุงเงิน แนวทางการเปลี่ยนเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ สแกน QR Code ได้เลย